สวัสดีครับ พบกับ Xiaomi Pad 5 นะครับแท็บเล็ต Android ในงบแค่หมื่นเดียวนะครับบอกเลยว่าได้อะไรที่คุ้มมากทั้งเรื่องของหน้าจอเอง สเปคเองนะครับ รองรับ Stylus แล้วก็คีย์บอร์ด dock ด้วยนะครับ body ตัวจริงเนี่ยบางมากแค่ 6.9 มิลลิเมตรเองนะครับ ขอบเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดนะ แล้วก็มีพอร์ต Type C มีแถบชาร์จปากกานะครับ แล้วก็ขั้วทองแดงสำหรับต่อคีย์บอร์ด dock นะครับ จะอยู่ด้านข้างแบบนี้ มีลำโพง Quad Speaker นะครับ เป็นลำโพง 4 ตัวที่กระหึ่มพอสมควรเลย แล้วก็จูนเสียงโดย Harman Kardon นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C อยู่ด้านท้ายแบบนี้ ฝาหลังเนี่ยเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตแบบผิวเรียบด้านนะครับ วัสดุเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับ สวยงามดีนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะ ก็สวยงามดีครับ ส่วนกล้องเนี่ยเขาใส่มาให้ที่ 13 ล้านพิกเซล ซึ่งก็เหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไปสแกน QR code หรือเอกสารต่างๆ จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ย หน้าจอ 2K IPS 120 เฟรมเขาเนี่ย คือดีมาก ๆ นะครับ รองรับ Dolby Vision HDR10 แล้วก็ดู Netflix ได้แบบ Full HD เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามากับ Android 11 ซึ่ง UX ของเขาเนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อแท็บเล็ตโดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง UI ต่างๆ เนี่ยก็จะแตกต่างจากบนมือถือพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ และลื่นพอสมควรเลย แน่นอนว่ารองรับเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นนะสำหรับรุ่นที่เข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตั้งค่าคีย์บอร์ด แล้วก็ปากกา Stylus นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางร้านเขายังไม่ได้มีของ spare ไว้นะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อนละกันสำหรับกล้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาไว้ใช้ถ่ายทั่วๆไปนะครับ ความละเอียดที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ เอาไว้สแกนเอกสารถ่าย QR ถ่ายภาพทั่วๆไปนะครับ รวมถึงกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ก็เอาไว้meeting เอาไว้เรียนออนไลน์อะไรต่างๆ ได้เหมือนกัน ครับภาพรวมของ Xiaomi Pad 5 ก็เป็นแท็บเล็ต Android ที่คุ้มมากนะครับในงบประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะทั้งเรื่องของหน้าจอเอง สเปคลำโพงนะครับ ระบบ Entertain ต่างๆเนี่ยถือว่าครบนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่แพงนิดนึงนะ อย่างปากกาเนี่ยราคาปกติก็ 2499 แล้วก็คีย์บอร์ดที่ 2999 นะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 19,090 บาท แล้วก็หน้าร้านทั่วไปจะขายรุ่น 256 เป็นหลักนะครับ ก็คือ 12,990 บาท วางจำหน่าย 2 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ